ทุกคนวันนี้นะคะวุ้นจะมาแชร์เทคนิคการทาแป้ง SEWA แบบเปียกอ่ะงงละสิมันคืออะไร สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือแป้ง SEWA แล้วก็น้ำแร่แบบนี้นะคะ หลังจากลงสกินแคร์แล้วนะคะ ทั้งมอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดอะไรต่างๆเนี่ยรอให้หน้าเซ็ตตัวสัก 5 นาที แล้วก็เริ่มแต่งได้เลย อ่ะเราเริ่มจากการฉีดน้ำแร่ครึ่งหน้าก่อนนะ แบบนี้นะคะ ให้หน้าเปียกๆ เสร็จแล้วเราก็ใช้แป้ง SEWA เลยทันที นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แป้งตบลงไปเลยแบบนี้ ติดมาก ไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องอะไรเลยอะใช้แค่นี้เองอะ วิธีการนี้นะคะก็จะทำให้แป้งเนี่ยเนียนติดกับหน้าได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ แบบติดทนเลยแล้วก็เนียนมากแบบธรรมชาติมากดูสิปกปิดมิดเลยยังไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์อะไรเลยเห็นปะ ปาดแบบนี้ทุกคน แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกด้านหนึ่ง ความแตกต่างนั้นเห็นได้ชัดมาก เริ่มจากคางนะ ปาดๆไปก่อนอย่างนี้นะคะ
แต่งหน้าเสร็จไวมากเลยนะคะ แป้ง primer ผสมรองพื้นตัวนี้วุ้นทำขึ้นมาให้สาวๆทุกคนผิวสวยปกปิดบางเบาทำให้การแต่งหน้าง่ายไปเลย